สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับตัวกล้องวงจรปิดนะครับเป็นชุดเครือข่ายชุด IP นะครับสำหรับเพื่อนช่างที่ต้องการอยากติดตั้งกล้องวงจรปิดเป็นระบบ IP อยากให้แนะนำรุ่นไหนบ้างนะครับที่ใช้แล้วไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ผมมานำเสนอตัวแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของต้าหัวนะครับกับชุดกล้อง IP เครื่องบันทึกที่เป็นระบบเครือข่าย network นะครับวันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องบันทึกนะครับ PoE ในตัวนะครับ4ช่องนะครับ 4104 ขีด HCS นะครับขีด P นะครับขีด 4K S2/L นะครับเป็นรุ่น PoE ในตัวนะครับ4 พอร์ตนะครับแล้วก็ยังมีพอร์ตแลนเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์เพื่อดูออนไลน์นะครับรุ่นนี้ติดตั้งง่ายมากนะครับเพียงแค่เสียบสายแลนไปหาที่กล้องนะครับตัวเครื่องบันทึกก็จะไปเลี้ยงไฟให้กล้องเลยอัตโนมัตินะครับโดยไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงให้ตัวกล้องนั่นเองนะครับตัวกล้องนะครับวันนี้ผมนำเสนอเป็น2รุ่นนะครับจะเป็นรุ่นโดมนะครับตัวนี้จะเป็นของต้าหัวเหมือนกันนะในรุ่นของ SE 125นะครับที่เป็นโดมเลน 2.8 นะครับไว้ติดภายในนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวกระบอกนะครับของตัวแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต้าหัวเหมือนกันรุ่นนี้จะเป็น SF 125นะครับเลน 3.6 นะครับอยู่2ตัวนะครับเราสามารถต่อสายแลนจากเครื่องบันทึกไปหาตัวกล้องได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงของอะแดปเตอร์นะครับเพื่อเลี้ยงไฟให้ตัวกล้องนะครับชุดนี้ก็จะเดินง่ายกว่า ตัวอนาล็อกนั่นเองนะครับไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์เพราะว่าเครื่องบันทึกของเขาก็จะมี PoE ในตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานและวิธีการต่อนะครับชุดนี้ต่อแล้วก็ติดตั้งไม่ยากนะครับเป็นชุดใช้งานเริ่มต้นนะครับส่วนตัวกล้องทั้ง2รุ่นนี้นะครับ SE 125 SF 125ตัวนี้ได้รับมาตรฐาน ICT ด้วยนะครับปี 64นะสามารถเข้างานโครงการได้นะครับ ท่านไหนที่อยากติดตั้งกล้อง IP แต่ติดตั้งไม่เป็นนะครับดูคลิปนี้จบท่านสามารถไปทำเองได้เลยนะครับเพิ่มมูลค่าให้กับงานของท่านด้วยระบบเครือข่ายนะครับตัวกล้อง IP นะเป็นระบบดิจิตอลภาพคมชัดนะครับสวยงามกว่าระบบอนาล็อกแน่นอนครับในราคาที่อัพขึ้นได้นะครับวันนี้มาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับตัวเครื่องนะครับมาดูกันก่อนนะครับก็จะมีพอร์ต PoE 4 พอร์ตนะครับ ใช้งานง่ายๆครับก็แกะกล้องออกมานะครับ มาดูวิธีการต่อใช้งานเลยนะครับตัวกล้องนะครับจะมีอยู่4ตัวโดม2ตัวกระบอกหรือ bullet 2ตัวนะครับสายแลนเราใช้อยู่4เส้นนะครับระยะสายนะครับควรไม่เกิน100เมตรนะครับสำหรับเครื่องบันทึกที่มี PoE ในตัวแบบนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะมีนะครับตัวบูทกันน้ำนะครับของตัวหัวแลนนะครับแถมให้ด้วยนะครับอยู่ในกล่องนะครับอย่าลืมใส่ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราติดตั้งภายนอกนะครับน้ำจะเข้าผ่านสายแลนได้นะครับวิธีการใส่ก็เอาตัวนี้นะครับใส่ด้านล่างนะครับแล้วยางนะครับยางข้างในนะครับก็จะเป็นยางกันน้ำนะครับก็จะใส่นะครับเข้ามาตรงหัวของตัว หัวแลนปลอกหัวแลนตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับ นี่เป็นยางกันน้ำนะครับ ใส่เข้าไปข้างในก่อนนะครับแล้วก็เสียบสายแลนเข้าไปครับ ง่ายๆนะครับสำหรับกล้อง IP นะครับ แล้วทำการหมุนล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ในการติดตั้งตัวกันน้ำของตัวสายแลนนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับ สายมีอยู่ 4 เส้นนะครับ เสียบให้หมดเลยนะครับ ระยะไม่ควรเกิน 100 เมตรนะครับ ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ รุ่นนี้นะครับ มี PoE ในตัวนะครับ ตัวกล้องของเขาก็จะรองรับ PoE นะครับ ตอนนี้เราเสียบตัวกล้อง สายแลนนะครับ ครบทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ ตัวเครื่องบันทึกนะครับ เสียบอะแดปเตอร์นะครับ ของตัว NVR ที่แถมมานะครับ เสียบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะเอาสายแลนจากกล้อง 4 ตัวนะครับ เข้ากับตัว NVR ที่เป็นระบบ PoE ในตัวนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ง่ายมากครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพียงแค่เราเสียบเข้าไป ตัวเครื่องบันทึกหรืออุปกรณ์ของเขาก็จะ detect นะครับ แล้วก็ add กล้องเข้าไปใน NVR ให้เองอัตโนมัติโดยไม่ต้อง fix IP ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ไอตัวกล้องนะครับ ได้รับไฟเลี้ยงกล้องก่อน แล้วก็จะประมวลผลนะครับ ผ่านตัวหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ ของตัว NVR รุ่นนี้นะครับ จะแสดงผลเองนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวไฟเลี้ยงเข้าไปที่กล้องนะครับ ไปเปิดการใช้งานของตัวกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะครับว่าตัวเครื่องบันทึกเขาจะ add แล้ว auto ยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ PoE นะครับ เห็นไหมครับ กล้องที่ 1 ก็จะมา 2 ก็จะมาตามมานะครับ โดยเราไม่ต้องไปเซตค่านะครับ ไม่ต้องไป fix อะไรให้ยุ่งยากนะครับ เหลืออีก 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เราไม่ต้องมานั่ง fix IP แต่ละตัวนะครับ ระบบเครื่องบันทึกที่มี PoE ในตัวก็จะใช้งานง่าย ๆกว่า ที่มี PoE แยกครับ อันนั้นเราต้องมา fix IP เองนะครับ แล้วก็ add เข้ากล้องเองนะครับ เหลืออีก 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ที่ติดเข้ามาก็จะเป็น ตัวกล้องที่เป็น bullet นะครับ อีก 2 ตัวทำงานแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ครบทั้ง 4 ตัวนะครับ ใช้งานง่าย ๆนะครับ ในการ add กล้อง IP นะครับ ทั้งหมด 4 ตัว ผ่านระบบเครื่องบันทึกที่มี PoE ในตัวนะครับ NVR C104 HS P 4K S2/L รุ่นใหม่นะครับ รุ่นตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่มี PoE ในตัวไฟเลี้ยงนะครับ เครื่องบันทึกสามารถเดินไกลได้ไม่เกิน 100 เมตรนะครับ ไม่เหมือนกับตัวที่มี PoE แยกครับ PoE แยกเราเดินไกลเกิน 150 เมตรยังได้นะครับ แต่ไม่ควรเกิน 150 เมตรนะครับ เพราะว่ามาตรฐานมาทุกๆ 100 เมตร ถ้าจะไกลก็จะต้องมีฮับขั้นกลางอยู่ดีนะ เพื่อป้องกันปัญหาคอขวดนั่นเองนะครับ โอเคครับผม ในการ ตั้งค่าหรือการเดินสายนะครับ ก็จะมีแค่สาย 4 เส้นที่ออกจากหลัง NVR แล้วไปเข้ากล้อง 4 ตัวนะครับ ด้วยสายแลนเส้นเดียวนะครับ เข้าหัวท้ายนะครับ เข้าหัว RJ45 หัวท้าย อะแดปเตอร์ไม่ได้ใช้นะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ภาพนะครับความคมชัด 2 ล้านระบบ IP นะครับ เครือข่าย นะครับ กล้อง IP นะครับ 4 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ ผมขยับให้ดูนะครับ อันนี้ตัว bullet นะครับมาแล้วนี่ครับ อันนี้ก็ bullet นะครับเป็นอินฟราเรดนะครับ ภาพคมชัดครับความละเอียด2ล้านพิกเซล 1080p นะครับ25 เฟรมนะครับ รุ่นของตัวแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต้าหัวนั่นเองนะครับในการ ตั้งค่าง่ายๆนะครับชุดเริ่มต้นนะครับถ้า เพื่อนช่างคนไหนที่อยากติดตั้งกล้อง IP นะครับมีแนวทางวันนี้ผมเสนอแนวทางในการติดตั้งกล้อง IP กล้องเครือข่าย network เป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างนะครับได้นำไปใช้ประโยชน์กันนะครับสำหรับการติดตั้งกล้อง IP นะครับเพื่อนช่างหลายคนถามผมเข้ามาวิธีการติดตั้งกล้อง IP ยากไหมครับพี่นะครับอยากใช้งานเป็นนะครับชุดนี้นะครับติดตั้งง่ายครับเดี๋ยวชุดหน้านะครับจะเป็น PoE แยกสำหรับเครื่องบันทึกที่ไม่มี PoE ในตัวคลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นการ เดินกล้อง IP กล้องวงจรปิด IP ระบบเครือข่ายระยะไกลก็จะมีมีเดียแล้วก็สายไฟเบอร์เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับเพื่อนช่างที่มีหน้างานเดินสายไกลกว่านี้นะครับวันนี้คลิปนี้เป็นการสอนการนะครับเดินสายแล้วก็การตั้งค่าเบื้องต้น ในการ add กล้องเครื่องบันทึกแบบง่ายๆนะครับให้ตัวมันหาเองนะครับ fix IP เองนะครับ IP ของเขานะครับเวลา ไฟดับนะครับเขาก็จะหาเองอัตโนมัตินะครับโดยไม่ต้องมานั่ง fix IP นะครับเหมือนกล้อง robot ที่เราต้องคอยมา fix IP ก่อนนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครนะครับ มีคำถามนะครับเม้นมาถามได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับและอยากให้ทำคลิปอะไร ผมจะทำคลิปให้นะครับคลิปสอนต่างๆนะครับอ๋อเดี๋ยวคลิปหน้านะครับหลังจาก EP ที่ระบบงานกล้องวงจรปิดด้วยระบบ IP นะครับ ต่างๆเสร็จแล้วผมจะ มานำเสนอวิธีนะครับรีเซ็ต นะครับตัว กล้องวงจรปิดให้เป็นค่าโรงงานนะครับตัวกล้องนะครับ SE 125แล้วก็ SF 125นะว่ารีเซ็ตยังไงนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีปุ่มรีเซ็ตนะครับแบบ สวิตช์รีเซ็ตจะไม่มีนะครับเราต้องไป hard reset ผ่านตัว เมนบอร์ดข้างในอีกทีหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ